ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยมัดรวมของมาดามยู
วันที่ 23 ธันวาคม 2567 แนวทางฮานอยวันนี้วิ่งรูด 8 กับ 0 เจาะ 82 86 เน้น 83 84 เจาะ 02 09 เน้น 01 03 ชุด 3 ตัว 180 แนวทางฮานอยไปเลขกำลังวัน เม็ดเดียว 89 ชุด 3 ตัว 594 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ